สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอ็มและก็คุณแอนนะคะค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ไหนคะคุณเอ็ม นนทบุรีนะคะค่ะวันนี้ฤกษ์งามยามดีนะคะมาส่งมอบนะคะกับ New Vellfire Turbo รุ่น Limited นะคะให้กับคุณเอ็มและก็คุณแอนนะคะค่ะเป็นยังไงบ้างคะเดี๋ยวต้องสอบถามนิดนึงนะคะคุณคุณเอ็มกับคุณแอนว่าทำไมถึงตัดสินใจเลือกซื้อรถที่ เอ อี วาย คะ
ก็ติดตามพี่เอ๋มานานแล้วค่ะตั้งแต่
นานแค่ไหนละคะ
นานมากตั้งแต่ยังไม่มีตังค์ซื้อค่ะ
อ่านะคะนี่ก็คือบุคคลตัวอย่างอีกท่านหนึ่งนะคะที่เอกเคยบอกแล้วนะคะว่าคนที่ติดตามเอกหลายคนนะคะดูแล้วเป็นพลังบวกให้กับตัวเองนะคะแล้วก็พอแบบคือเขาเรียกว่าขยันเนาะขยันมากขึ้นนะคะแล้วก็เห็นคุณแนนบอกว่าดูพี่เอกแล้วได้พลัง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ดูดูตั้งแต่ประวัติพี่เอ๋ตั้งแต่เพจเซลล์
อ๋อค่ะใช่ไหมคะแล้วก็เลยเกิดมีพลังมีกำลังใจในการที่จะต่อสู้เพื่อให้ได้รถนำเข้าหรู
ค่ะแล้วก็ในชีวิตส่วนตัวประจำวัน
ใช่ไหม อ๋อ ค่ะส่วนตัวประจำวันของพี่เอ๋ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ของหนูด้วยเอาเอาพี่เอ๋มาเป็นตัวอย่างว่าแบบพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆในในอาชีพการงานอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะนะคะก็อ่าอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่างจริงๆนะคะที่อ่ามาให้อีกหนึ่งเสียงนะคะให้เป็นพลังบวกให้กับทุกคนนะคะขอให้ต่อสู้นะคะสู้ๆก็คือคนติดตามเอ๋เอ๋บอกหลายครั้งแล้วว่าลูกค้าเอ๋ส่วนใหญ่เนี่ยเอาเป็นว่าประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าค่ะที่ว่าติดตามแล้วเอ่อแล้วก็เอ่อตั้งแต่ตั้งแต่ยังไม่มีแล้วก็ไม่คิดด้วยว่าจะจะมีรถนำเข้าแล้ววันหนึ่งเนี่ยคือเขามีพลังบวกจากการที่แบบเห็นเอทำงานเห็นชีวิตเอด้วยอะไรด้วยแล้วเอถ่ายทอดพลังบวกให้บ่อยๆนะคะก็สู้ๆแล้วเขาก็ได้รถนำเข้าหรูกันนะคะค่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่จะเป็นเศรษฐีเศรษฐีเดิมอ่าฮะแต่ถ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเศรษฐีใหม่ที่ลุกขึ้นสู้เหมือนคุณแนนกับคุณเอ็มเนี่ยแหละค่ะนะคะค่ะก็ขอบคุณจริงๆแล้วการบริการเป็นยังไงบ้างคะที่โชว์รูม
ดี
ดีมากเลยครับ
ค่ะนะคะติดติดต่อเข้าไปเห็นอ๋อใช่เมื่อวานนี้สัมภาษณ์คุณแนนบอกว่าตอนนั้นเนี่ยคือยังไม่คิดว่าตัวเองอ่ะจะได้ซื้อรถแล้วก็เลยชวนพอดีเอ๋เปิดร้านอาหารตรงตรงอ่าที่ที่โชว์รูมนะคะคุณอ่าคุณเอ็มกับคุณแนนก็เลยชวนกันไปนั่งทานกะเพราแล้วก็นั่งมอง
ใช
รถ
ครั่บ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็บอกว่าอ่าตอนนี้ยังไม่พร้อมซื้อหรอกแต่ว่าก็ซื้อซอสกะเพรากลับไป
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะเป็นไงคะกะเพราอร่อยไหมคะ
ใช่ซื้อกะเพราใช่
อร่อยมากเลยครับ
ค่ะวันนี้เอาเอาซอสมาให้ด้วยนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะนะคะเอาละค่ะก็เดี๋ยวขออนุญาตยินดีต้อนรับนะคะแล้วก็วันที่เข้าไปที่โชว์รูมอะค่ะมีรถหลายรุ่นมากทำไมถึงเลือกเป็นรุ่น Vellfire Turbo รุ่น Limited คะ
ตอนแรกเข้าไปคือดูแค่เอาผาด
อืมค่ะ
แล้วก็พอเปรียบเทียบแล้วก็ดูคุณสมบัติอื่นๆนะคะก็เลยก็เลยคุยกันว่าเอาเป็นรุ่นนี้ดีกว่าเพราะว่าชอบเรื่องอ่าที่
ค่ะ ท็อปสุด
ใช่ใช่ค่ะตรงตรงที่เครื่องเสียงด้วยแล้วก็
อืม
เบาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคือช่วงจังหวะมีลูกน้อยพอดีค่ะแต่ตอนวันที่ไปดูที่โชว์รูมพี่เอกคือยังไม่ได้คลอดค่ะใช่ค่ะ
ยังท้องอยู่นะคะอันนี้ค่ะน้องน้อยค่ะชื่อน้องลลิตนะคะ
น้องละลิน
น้องลลิน
น้องละรินค่ะมาดูใกล้ๆค่ะน่ารักมาก
ครับผม
น่ารักเพิ่งเดือนกว่าปะคะ
อันนี้ เดือนกับสี่วัน
เดือนสี่วัน
เดือนกับสี่วันนะคะ
ค่ะ ได้นั่งรถ ของโชว์รูมป้าเอ๋พอดีเลย
อ่าสบายสบายเลยนะคะก็อ่านี่คือหนึ่งอ่าหนึ่งส่วนที่ตัดสินใจเลือกรถตู้
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะค่ะเพราะว่าเด็กเล็กไปไหนมัน
ใช่ คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะที่ที่เลือกรถตู้เพราะเขาเลย
อ่าฮะเด็ก อ่าฮะเด็กเล็กเนาะไปไหนมาไหนก็สัมภาระจะเยอะหน่อยนะคะค่ะเดี๋ยวขออนุญาตยินดีต้อนรับนิดนึงนะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่เอ๋จะพาท่านผู้ชมชมรถ คัน Vellfire Turbo นี้นะคะแล้วก็บอกก่อนนะคะใครที่สนใจนะคะสำหรับ Vellfire Turbo รุ่น Limited นะคะ บอกกันค่ะว่ามีไม่เยอะนะคะมีไม่เยอะก็คือเอ่อหมดแล้วหมดเลยสำหรับออปชั่นพิเศษนี้นะคะคือคือจริงๆอะตอนนี้เหลือเจ็ดคันแล้วก็เอ้ยไม่ไม่ไม่ถึงแล้วอะน่าจะเหลือประมาณห้าคันแล้วก็กำลังพยายามมองกับหาซื้ออยู่ตลอดเวลานะคะเพิ่งจะได้มาเพิ่มเพิ่งได้มาเพิ่มแต่ว่าเดี๋ยวรอลงเรืออยู่นะคะเพิ่งได้มาเพิ่มอีกแค่เอ่อน่าจะไม่ถึงสิบคันนะคะก็ดูท่าแล้วหมดล็อตนี้ก็น่าจะหมดแล้วจริงๆนะคะแล้วก็จะเป็นตัวออปชั่นอ่า top option ธรรมดาแต่ว่าจะไม่มีออปชั่นพิเศษเดี๋ยวจะพาชมออปชั่นพิเศษกันนะคะว่ามันเป็นยังไงมีอะไรบ้างแล้วก็รุ่น Limited เนี่ยแถมเครื่องเสียง เจ บี แอล ให้ด้วยนะคะมูลค่า สามแสนเก้าพัน บาทค่ะ ตอนนี้เรายังออกบูธกันอยู่ที่เซ็นทรัลขอนแก่นอยู่นะคะใครพี่น้องชาวขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียงนะคะไปอย่าลืมนะคะไปชมรถกันได้นะคะที่เซ็นทรัลขอนแก่นอยู่เอ่อเปิดวันนี้ถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะส่วนเอเดี๋ยวเอจะขึ้นไปวันเสาร์อาทิตย์ เอฟ ซี อยากเจอเอเจอกันได้ที่บูธนะคะช่วงเย็นๆนะคะเอจะเข้านะคะค่ะ ค่ะก็ตั้งแต่ติดตามมาแล้วก็มาจนวันนี้การบริการทุกอย่างตรงปกไหมคะ
ตรงค่ะตรง
ตรงปกครับ
ตรงปกเลยนะคะค่ะค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง
หมดเลย
คุณแม่คุณแม่เหงื่อออก คุณแม่เหงื่อออกนิดนึง อ่ะ นะคะ ค่ะค่ะนะคะเอาละค่ะ น่ารักเชียว เดี๋ยวขออนุญาตคุณเอ็มรับดอกไม้ก็ได้ค่ะ
ครับ
ยินดีต้อนรับนะคะคุณเอ็มแล้วก็ครอบครัวนะคะคุณแนนนะคะแล้วก็น้องลลิตนะคะเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import ของเรานะคะขอให้รถคันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัวเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมาตลอดเต็มคันรถเลยเฮงเฮงรวยรวยธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นและเดี๋ยวพอประสบความสำเร็จรุ่งเรืองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปเอาสปอร์ตอีกสักคันหนึ่งนะคะ ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวพี่เอกขออนุญาตพาท่านผู้ชมชมรถนิดนึงตัวเล็ก น่า <laughs> รักเชียว ค่ะนะคะ Vellfire Turbo นะคะมี รถพร้อมรับได้ทันทีนะคะมีสีเทาสีขาวแล้วก็สีดำนะคะใครสนใจทักทายมาได้นะคะจะมาด้วยเครื่องยนต์ใหม่นะคะนอกจากหน้าตา ที่แบบเป็นสปอร์ตแนวสปอร์ตแนวเท่ๆแล้วนะคะก็จะมาด้วยเครื่องยนต์แบบสปอร์ตด้วยนะคะ สองพันสี่ร้อย ซีซี เทอร์โบ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้าขับรถตู้ยังไงให้เหมือนขับรถสปอร์ตก็ต้องเป็น Vellfire Turbo ค่ะแล้วตัวนี้เด็ดตรงที่เป็นรุ่น Limited ค่ะมาชมนะคะ Limited มีออปชั่นอะไรเพิ่ม Vellfire เนี่ยเขาจะมาด้วยแม็กขอบสิบเก้านะคะอันเนี้ยอ่าเนี่ยค่ะก็จะมีปุ่มตรงนี้นะคะเป็นปุ่มเปิดปิดคนขับนะคะเอ่อให้คนขับเปิดปิดประตูข้างได้อันนี้คือปุ่มที่เพิ่มขึ้นนะคะพร้อมด้วยเราแถมเป็นเครื่องเสียง เจ บี แอล นะคะเข้าไปดูใกล้ๆค่ะ เครื่องเสียง เจ บี แอล นะคะมูลค่า สามแสนเก้าหมื่น นะคะเฉพาะแถมแถมเครื่องเสียง เจ บี แอล เนี่ยเฉพาะรุ่น Limited เท่านั้นนะคะพร้อมลำโพงอีกสิบสองตัวพร้อมซับวูเฟอร์ด้วยนะคะส่วนด้านหลังนะคะออปชั่นเพิ่มนะคะหนึ่งเลยนะคะก็จะมีเป็นผ้าม่านนะคะผ้าม่านนะเพิ่มขึ้นนะคะที่เพิ่มขึ้นกว่าเดิมมีเบาะนวดนะคะแล้วก็มีแท็บเล็ตนะคะมีปุ่มปุ่มจะเป็นปุ่มตรงนั้นเนาะ นะคะ พร้อมปุ่มตรงนี้นะปรับปรับเปลี่ยนเบาะ แล้วก็เป็นแท็บเล็ตนะคะ อ่าซึ่งตัวแท็บเล็ตตัวนี้นะคะเดี๋ยวดึงของลูกค้าไม่ได้ อันนี้แท็บเล็ตตัวนี้อ๋ออันนี้เขารอชาร์จอยู่อะ แป๊บหนึ่งนะคะ ซึ่งแท็บเล็ตตัวนี้นะคะ ทำไมไฟไม่ขึ้นจะเป็นตัวที่เอาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๋นั่งดูจะเป็นตัวที่แสดงการทำงานนะคะปรับเบาะปรับเอ่อปรับเบาะได้นะคะปรับไฟปรับแอร์นะคะเปิดเครื่องเสียงได้นะคะทุกอย่างจะอยู่ที่แท็บเล็ตหมดเลยนะคะอันนี้ก็คือออปชั่นพิเศษค่ะในรุ่น Limited นะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นประตูท้ายอ่าจะมีปุ่มท้ายนะคะที่ที่ที่บอกเลยนะคะว่าปุ่มด้านท้ายค่ะ จะสามารถปรับเก้าอี้นะคะคนที่นั่งตรงกลางได้ในกรณีที่เราจะวางของวางของนะคะไม่ต้องเดินอ้อมไปเลื่อนเบาะนะคะทุกท่านนะคะก็สามารถที่จะกดปุ่มตรงนี้นะคะเพื่อเลื่อนเบาะแถวที่สองได้ด้วยค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยปรับอ่าจะลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ สามารถกดปุ่มตรงนี้ค่ะ ค่ะนี่ก็คือรุ่น Limited นะคะทุกคนนะคะเนี่ยค่ะ Subwoofer นะ เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวน้องน้อยเดินเล่นอยู่ เดี๋ยวเรามาปิดทริปกันนะคะ แล้วก็ท่านใดสนใจทักทายมาได้นะคะ ทุกท่านนะคะ บอกก่อนนะคะว่าบูธที่เซ็นทรัลเชิญค่ะคุณเอ็ม เชิญ
แนน
คุณแนนเชิญค่ะนะคะบูธที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ เรายังอยู่กันนะคะ ทุกคนนะคะ ใครที่อยู่ขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียงอย่าลืมแวะเข้าไปหากันมีรถพร้อมส่งมอบได้ทันทีจริงไหมคะ
จริงครับ
ตอนที่เข้าไปที่โชว์รูมรถเยอะไหมคะ
เยอะ
เยอะครับ
เยอะเลยนะคะ
มีรถเลยครับ
มีหลายรุ่นเลย
มีหลายรุ่นไม่ต้องลุ้นไม่ต้องรอนะคะค่ะเอาราคานี้เลยค่ะ ของขวัญของน้องน้อย <laughs> เดี๋ยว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 ป้าไปห้างแล้วเดี๋ยวป้าจะไปซื้อของขวัญมาฝากนะลูกค่ะ เอาละค่ะวันนี้เราลากันเท่านี้ก่อนนะคะ ทุกคนขอบคุณมากขอบคุณคุณเอมนะคะ ขอบคุณคุณแนนนะคะ บ๊ายบายมาดูน้องน้อยดิน่ารักอ่ะ น่ารักน้องอะไรคะ
น้องลาลินค่ะ
น้องละลินนะคะ สวัสดีค่ะ อ่าพาชมรถเลย เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะคะ